สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยปกตินี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย โอ้เมื่อวานนี้ออกเบิ้ลนะเก้าหกหกเจ็ดแปดใช่ไหม เจ็ดห้าหรือเจ็ดแปดเจ็ดแปด เก้าไปหลักร้อยหนึ่ง อืมผิดพลาดผิดพลาดเมื่อวานนี้นะครับอ่าเราก็ไปต่อนะครับ วันนี้ตัวเดิมนะวันนี้นะ วันนี้ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวเน้นให้ตัวตัวเดิมหรือเปล่าครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับ วันนี้ วันนี้ตัวเดิมนะครับเก้ากับศูนย์นะแต่ไปดูตัวเน้นกันแล้วกันนะครับอืมประมาณนี้นะครับ อ่าเก้ากับศูนย์เก้าอะไรครับเนี่ย สามเก้าสามศูนย์ สี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์ หกเก้าหกศูนย์นะครับอืม สามสี่ห้าหกครับเด่นนะ ครับประมาณนี้คู่ของเขานะครับ เด่นนะครับเด่นเก้ากับศูนย์ ขอเน้นที่ศูนย์แล้วกันวันนี้อ่ะ หกแปดสิบนะครับ ศูนย์ ขอเน้นที่สามกับสี่นี่นะครับ สามกับสี่นะเด่นนะครับ ใครชอบสามกับสี่ก็เอาไปรูดไปวิ่งได้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าสามกับสี่เน้นที่ศูนย์นะครับ ศูนย์เอาไปรูดไปวิ่งนะครับประมาณนี้ส่วนทางนี้สามกับสี่ชอบตัวไหนก็เอาไปรูดได้เลยนะครับประมาณนี้คิดว่ามามาแน่นอนนะครับ เก้ากับศูนย์มาตัวหนึ่งละสามกับสี่ก็มาตัวหนึ่งละประมาณนี้รูดบนรูดล่างนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าครับ ฮานอยปกติออกหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะของทุกวันทุกวันนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอาครับแคปเจอหน้าจอ ในกรอบก็คือคือเด่นนะ ประมาณนี้นะครับกรอบคือเด่น ครับครับ จดเอานะครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ขอให้เฮงเฮงเฮงขอให้ได้นะครับวันนี้เนาะ อ่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับขอบพระคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ